ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมี ขี้ไก่เดียนใหญ่ตัวหนึ่ง บ่าวมีมันฝนตกอีกแล้วพี่น้อง มันฝนตกอีกแล้วบ่าวมีสิมาสาธิต การใส่เบ็ดยักษ์ การใส่เบ็ดยักษ์เด้อพี่น้องเด้อ ดวงบักใหญ่ มาเบิ่งว่าเฮาสิได้บ่ได้หมานบ่หมานเป็นการสาธิตให้เบิ่งซื่อๆพี่น้องด้วยการมัดขั้นเบ็ดยาวนี่ ด้วยการมัดขั้นเบ็ดยาวนะพี่น้องเนาะฝนตกไปใส่บ่ได้พี่น้องผม ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับกับบ้ามี YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเอง ตกเบิดมือเบิดคืนเลยเป็นสิ่งที่บ้ามีดีใจหีฮ่าเลยพี่น้องผมเพราะว่าหยังน้ำสิได้ท่วมให้หน้าท่วมให้ท่วมหนองท่วมคลองท่วมบึงให้มันล้นไปเลยพี่น้องผมเขายังเขาพี่น้องยังสิบ่ได้ตายแต่ว่าหญ้าบ้ามีก็บ่ได้ตายเต็มให้หน้าอยู่พี่น้องผม <laughs> สิมาสาธิตให้พี่น้องเบิ่งว่า ด้วยเงี้ยขี้ไก่เดียนเบ็ดใหญ่จังซี่เฮาดึกลงไปในสานี่ สิสิมีปลากินบ่พี่น้อง สาใหญ่ๆนี่เนาะพี่น้องเนาะ เอาจังไดมันก็เป็นมื้อฝนตกถามว่าสิเอากล้องออกไปนำได้บ่มันบ่ได้ดอกพี่น้องนี่ พุ่นน่ะฝนตก เอาแต่ว่าบ้ามีสิดึกลงไปใจกลางอ่า ใจกลางสา มาเบิ่งว่าเฮาสิหมานบ่หมานได้บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ มันบ่เป็นตาบ่ได้ดอกเอาฝนมันถือกล้องแล้วกล้องสิพังมันก็ลำบากเข้ามาก่อนพี่น้อง เข้ามาก่อน บ้ามีเตรียมตัวตั้งแต่ตีสามเหมือนเดิม คิดว่ามันสิเอียน มันบ่เอียนมันมาเช้าหน้าดีใจเราบ้ามีคันมันเอียนปึ๊บบ้ามีสิพาไปเบิ่งอ่า คลิปที่ได้ หลายๆแสนน่ะสองสามแสนวิวอ่ะ ที่เพิ่นเอาปลาเพิ่นย่อสะดุ้งอยู่หนทางมันน้ำท่วมหนทางมาเลยแม่นบ่พี่น้อง บ้ามีสิพาไปคันฝนมันเอียน ถ้าคือว่าเฮาอาจสิเอารถใหญ่ไปถ่ายในรถให้พี่น้องได้เบิ่งม่วนๆแล้วก็ คลิปที่สองก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งเพิ่นตึงแหลัดเอาอยู่บ้านหนองบ่อไปทางบ้านโนนอุดม ซึ่งมันแน่นอนเล่าใจแน่นอนแต่ว่าประเด็นสำคัญคือ เฮาสิถ่ายบ่ถ่ายทำบ่ได้ถ้าเฮาบ่อยู่ในหุ่มแล้วก็ฟ้าฝนมันเป็นตาย้านมันตกแห้งแล้วเย็นนี้ เอาไหนๆก็ไหนๆที่มันบ้ามีถามมาฮอดปีหน้าพวกบ่ฮู้ว่าเสียดคลิปเฮ็ดหยังให้พี่น้องได้เบิ่งกันเลยมาจัดการ เอาเบ็ดยักษ์ของเฮา เอาเบ็ดยักษ์ของเฮา ดวงบักใหญ่ ดวงบักใหญ่นี่ล่ะนี่เดี๋ยวสิเสียบขี้ไก่เดียน เดี๋ยวบ้ามีสิเสียบขี้ไก่เดียนพี่น้อง นี่ เดี๋ยวบ้ามีสิเสียบขี้ไก่เดียนแล้วก็ มันตกแห้งพี่น้องผม บ่มีแนวเฮ็ดให้พี่น้องเลยเบิ่งเลยบ้าบ้ามีว่าสิถ่ายทอดสด ได้การพี่น้องผม ได้การแน่นอน นี่ นี่ก็เดียนตัวบักเอฟ บ้ามีสิเสียบเบิดตัวเลย บ้ามีสิเสียบเบิดตัวเบิ่งว่าสิมีปลาหยังกินบ่พี่น้อง มาเบิ่งว่าสิมีปลาหยังกินบ่เนาะพี่น้องเนาะอ้ำสะเนาะอ้ำสะเนาะเอา นี่แหละครับบ้ามีสิเสียบให้เบิดตัวเลยพี่น้องผมเดี๋ยวสักครู่เนาะครับเนาะบ้ามีขออนุญาตเสียบก่อน ว่ามันสิมีปลาหยังกินแต่โดยส่วนตัวบ้ามีว่าเสียบเครื่องตัวก็น่าจะพอนั่นแหละตามหลักความเป็นจริง แล้วบ้ามีได้มัด มัดเสียกต่อนี่ไว้นี่มัดขั้นเบ็ดไว้ มานี่มานี่แล้วก็ นี่พี่น้อง ไล่เสียกออก ต้องไล่เสียกออกให้เบิด เดี๋ยว มันบ่มีคลิปหยังเฮ็ดบ้ามีก็คิดว่าเอาละในเมื่อ มันบ่มีหยังเฮ็ดเฮาก็ เอาจ้อๆจังซี่ล่ะพี่น้องผมมาเบิ่งว่า ประเด็นสำคัญคือสิได้บ่ได้ท่อนละเนาะพี่น้องเนาะ มันน่าจะถึงแล้วมั้งนี่ ต้องกางสาเลยดิพี่น้องบ้ามีต้องใส่วิธีวื้อ ครับผมสุดแล้ว มาพี่น้องผม สุดแล้ว เฮามาเสียบเหยื่อกันบาทนี่ เอา เงี้ยข่อยไปใส่บาทนี่โอ้พี่ ขออนุญาตเสียบเหยื่อเทียหนึ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตเสียบเหยื่อเสียบเหยื่อก่อน อืม กูกับเบ็ดอย่าฝ่าไปโอ้ยใจเย็น นี่พี่น้องผม สีกระเดียนกับเบ็ดเนาะพี่น้องเนาะอืม เอาขออนุญาตเสียบแป๊บเดียวครับ เอาละครับพี่น้องผมหลังจากที่เขาได้เสียบเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะเป็นเหยื่อ เป็นเหยื่อสั้นดีละ กลับมาเบิ้งมาลุ้นกันละพี่น้องบานนี้มันสีค่าบ่ค่า สีกระเดียนไง หวังว่าเสียบดีเสียบพ่อเนาะครับเนาะ อืม จังใดดีวะ นี่แหละพี่น้องผม นี่แหละสิ่งที่เราต้องการพี่น้อง ไป เอา เดี๋ยว ตัดบ้ามีเอากล้องไปน้ำมันก็สิบ่ไอ้นี่บ่ล่ะ ฮะ ถ้าบ้ามีเอากล้องไปน้ำเปียก ใส่บ่ได้ได้ซื้อไหมราคาเป็นหมื่น บ่มีเงินซื้อความ เอาเป็นบ้าบ้า ก็ต้องเลี้ยเงียงไว้เนาะพี่น้องเนาะต้องเลี้ยเงียงไว้ ใส่เดียนใหญ่เฮา บ้ามีว่ามันต้องมีตัวมากินแหละพี่น้องผมเฮาบ่เบิ่งว่ามันสิเป็นตัวอีหยังไปลุ้นกัน โอ้ยกล้องข่อย พุ่นละครับเบื้องหน้าเฮาสิใส่ ต้นหน้าเด้อพี่น้องเด้อเอาเอาขออนุญาตพักกล้องก่อนพี่น้องผมขออนุญาตพักกล้องก่อน โอ้ตาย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 เอาออกไปนำบ่ได้พี่น้อง เอาออกไปนำบ่ได้ เป็นจังไดสิได้เบิ่งล่ะ ขาตั้งกล้องมันเอามาบ่ได้เด้พี่น้องด้วยบรรยากาศแนวนี้พี่น้องเบิ่งเอานี่ ทางยโสธรพี่น้องผม ตกแห้ง ตกท่วมมาเรื่อยๆ แล้วก็ นี่ภาพกล้องบ้ามีมั่วแล้วก็แปลว่า อ่าน้ำฝนถือกเลี่ยนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ถือกเลี่ยนแล้วซึ่งก็ จำเป็นต้อง เอาไว้ก่อน พักไว้ก่อนพี่น้องผม น้ำท่วมให้ท่วมหน้าแล้วแล้วแบบนี้อยู่บ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสาย นี่ขั้นเบ็ดเอา เอาเดี๋ยวบ้ามีดึกไปเดี๋ยวบ้ามีไทยเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ้ามีได้ดึกเบ็ดลงไปแล้วพี่น้อง อยู่ช่วงนี้ละพี่น้องผม อยู่ช่วงนี้ละ ไม่สา กะ ไปยังไงไปไทยยังไงได้ ได้ดึกลงไปแล้ว เดี๋ยวถ้าสักครู่คันว่าหยังเกิดขึ้นก็ต้องอำลาพระจากพี่น้องไปก่อนมันบ่มีหยังเฮ็ดได้บ่มีผู้ใดสิ เขาสิไปเฮ็ดยังไงเฮ็ดคลิป ทางทางที่ฝนตกแล้วก็ เขาสิใส่หุ่มบ่กลางหุ่ม มันแม่นบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ้ามีสิหาวิธีอยู่ตอนมายาม หลังเดียวนี่นะแต่ว่า บ้ามีการันตีเลย ถ้าแม่นกิน โตบักเอฟแน่นอน โตบักเอฟแน่นอนพี่น้องผมถ้าแม่นกิน เอา หลังจากนี้ก็มาพูดมาคุยกัน ตามสัพเพเหระเนาะพี่น้องเนาะบ้ามีบ่ท่านใดไปเบื้องหน้าอยู่บ้ามีเสียงมาท้ายดินี่บ้ามีว่ามันบ่มีคลิปหยังสิให้ได้พี่น้องได้เบิ่งกันแล้ว บ้ามีเสียง เสียงคือกันบ่บ่เสียงพี่น้องผมพุ่นทางท้องทงหน้าเฮามันตกแบบ ฟ้าหัวเลยครับตกแบบนี้ชาวนาก็ดีใจล่ะพี่น้องผมเพราะว่าหยัง เพราะว่าสิได้มีข้าวกินเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนสิท่วมท่วมแน่นอนล่ะแต่ว่า ของบ้ามี พลาดพลาดไปย่างคือว่าเขาบ่ได้ไปตัดเขา บ้ามีบ่ได้ให้เขาไปตัดเขาให้บาทมันมีแต่หญ้าอยู่นี่ ซึ่งคันตัดเขามันสิดีมากๆเลยเขาสิได้ขึ้นท่วมหญ้าได้ นี่คือความผิดพลาดแล้วก็ ซึ่งแก้ไขหยังบ่ทันแล้วพี่น้องครับปีหน้าจังว่ากันไหม ปีหน้าเฮาก็ดำกระไดเอาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาถ่ากันจักครู่ คันขี้กระเดียนบ่ทันตายมันน่าจะไหวอยู่นะคิดว่าแต่ว่า ฝนตกเขาจะว่าป่ามาน้ำฟังบ้ามีบ่ฮู้ว่ามันสิเท็จจริงประการใดกะ ซึ่งเก่าสู่ท่านเทื่อละพี่น้องมาบอกพี่บอกน้องถ้าอื่นตกบ่ตกแจ้งเข้ามาเด้อครับเด้อเดี๋ยวบ้ามีสิไลฟ์สดให้เบิ่งว่า บ้ามีมาได้จังไดวะ ฝนตกขนาดนี้เดี๋ยวเฮาสิพาพี่พาน้องถ้าฝนเอียนฝนไหนไปเบิ่งฝนตึกแหญี่ปุ่นมันสายใจแน่นอนพี่น้องผมว่ามีกากันแล้วที่ว่ามันสายใจแน่นอน อยู่ทางหนองบัวบ้านโนนอุดมและอีกเป้าหมายหนึ่งของเฮาสิไปทางอำเภอกุดชุมไปทางอำเภอกุดชุมบ้านนาโซพี่น้องผมไปเบิ่งฝนย่อสนุกอยู่หนทางเป็นแนวใดประทับใจกันแน่นอนกับคลิป สามสี่แสนวิวที่เฮาได้เห็นประมาณสามปีที่แล้วสามปีที่แล้วที่ฝนมาเนาะพี่น้องเนาะเอา ไปเบิ่งเบ็ดกันพี่น้องผม ไปเบิ่งเบ็ดกัน พระ พระองค์พระสงฆ์พระสงฆ์องค์เจ้าพระสิริหยังสันง่ายเนาะพี่น้องสิมีพี่มีน้องไปใส่บาตรตักบาตรกันบ่เนาะ เอา พาฝนไป พาฝนไป นั่นพี่น้องไปเห็นเสียงเลี้ยงบ่นั่นเสียงเลี้ยงอยู่หันเลยครับเด้อ เสียงเลี้ยงอยู่หัน ก็โยนไปประมาณช่วงพุ่นละ คันเถือก กระเจียว แต่ว่าก่อนหน้านี้ ต้องอำลาพระจากพี่น้องไปก่อนขอบคุณทุกเลยทุกซับทุกการที่การตามเหมือนเดิมคือเก่าโอ้ย ครับผมขอบคุณทุกเลยทุกซับทุกการที่การตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมผิดว่าประการใดคำบอกคำจาเยี่ยท่าทางที่ผู้สุภาพที่บอกไปบ้ามีขอโทษขออภัยพี่น้อง มันต้องมีหยังกินละ ถือว่าเป็นคลิปเรียกน้ำย่อย พาไปทงไปทา ฟ้าฝนบ่ย่านแล้วมันบ่มีคลิปสีลงพี่น้องผมเตรียมสมวก เตรียมถุงเขียว เตรียมเกลือบกเตรียมกล้องชาร์จแบตเตรียมร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันบ่ได้หยังกับผ้ามานี่ละแต่ว่าว่ามีว่ามันต้องมีหยังกินแต่ว่าอย่าไปบอกไผทอดละพี่น้องผม อย่าไปบอกไผเขาใช้อยู่ใส่เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ